โดยกติกาของเรานะครับผมคือแน่นอนครับผมจะเรียกนะครับผมมาตามหมายเลขนะครับของฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชายครับโดยทุกท่านนะครับจะมีสิทธิ์ในการหยิบซองคำถามหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยคุณมีเวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะครับในการตอบคำถามเมื่อหมดเวลานะครับไมค์ของคุณจะดับลงทันทีนะครับเอาล่ะตอนนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะรอคอยช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับผมขอเชิญท่านแรกเลยครับ เอ็ม เอส ที ศูนย์สอง ออม ณัฐวรรณ ผู้สกุลครับหยิบซองฝั่งผู้หญิงได้เลยนะครับฟังให้ดีนะครับหายใจลึกๆนะคำถามของคุณครับระหว่างความฝันกับหน้าที่ที่ต้องทำคุณจะเลือกสิ่งใดก่อนและเพราะเหตุใดเชิญครับ
ค่ะ ออมเลือกหน้าที่นะคะ เพราะว่าหน้าที่เป็นหน้าที่หลักที่เรายังต้องทำอยู่ ส่วนความฝัน ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดสำหรับออมออมจัดสรรเวลาเพื่อไปตามหาความฝันของออมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับและขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ เอ็ม เอส ที ศูนย์สอง คุณออมอีกครั้งหนึ่งนะครับมาถึงฝ่ายชายกันบ้างครับขอเชิญ เอ็ม เอส ที หนึ่งแปด ครับโทมัสทอม ศุภกิตติ์ อูปคำครับ Good luck. ฟังให้ดีนะครับคำถามของคุณคือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อมีคนพูดว่าการประกวดทางฝั่งผู้ชายไม่ได้สร้างคุณค่าแต่เป็นเพียงแค่วัตถุทางเพศเชิญครับ
จริง ๆ แล้วการที่เรามาประกวดนางงามหรือนายงามอะครับ มันไม่ใช่แค่ body brain แล้วก็ beauty เท่านั้น แต่ที่ทอมกำลังทำอยู่ตอนนี้คือทอมกำลังเป็น spokesperson ให้กับคนทุกคนบนโลกครับ เพราะฉะนั้นจงอย่ามองเราแค่เพียงภายนอก จงมองในนี้ครับ เพราะเรากำลังเป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลก และแก้ปัญหา global issues ทั้งหมดบนโลกเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับโทมัสทอมด้วยนะครับมาถึงฝ่ายผู้หญิงท่านถัดไปครับเรียนเชิญ เอ็ม เอส ที ศูนย์แปด มุกุธนชพรผ่านแก้วครับหยิบซองฝั่งผู้หญิงได้เลยนะครับ และคำถามของคุณคือ ฟังให้ดีนะฮะ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขมากที่สุดในชีวิต และเพราะเหตุใดครับ เชิญครับ
สิ่งที่อยากแก้ไขมากที่สุดในชีวิตใช่ไหมคะ ก็คงเป็นเรื่องที่เราไม่มีสติขาดสติในการทำทุกๆอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมุกขอเลือกสิ่งสิ่งนี้ ถ้ามีโอกาสแก้ไขได้ มุกก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม เอส ที ศูนย์แปด มุกุด้วยนะครับ กลับมาที่ฝ่ายชายครับ ขอเชิญ เอ็ม เอส ที สองหนึ่ง หมีภูพุทธิเมธนวลสะอาดครับ ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อผู้ที่มีอายุมากกว่า กล่าวกับคุณว่า เพราะผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน เชิญครับ
ครับสำหรับหมีมองว่าใช่ครับอ่าเขาอาบน้ำอาบอาบน้ำร้อนมาก่อน แต่ว่าโลกตอนนี้นะครับเป็นยุคปัจจุบันแล้วไม่ใช่เหมือนยุคตอนที่เขากำลังอาศัยอยู่ตอนนั้น ซึ่งตอนนี้โลกมันพัฒนาไปไกลแล้วครับ ซึ่งทุกอย่างอ่าที่เขาเจอมาอาจจะอ่าสอนรุ่นเด็กรุ่นใหม่ได้ แต่ว่าโลกมันพัฒนาแล้ว เด็กรุ่นใหม่ก็สามารถอ่าสอนผู้ใหญ่ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม เอส ที สองหนึ่ง หมีภูด้วยนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ เรียนเชิญ เอ็ม เอส ที หนึ่งศูนย์ ครับ รีนา คาริน่า มูลเลอร์ ขอให้โชคดีนะจ๊ะคำถามของคุณครับ คุณคิดว่าอะไรคือบททดสอบสำหรับคนในเจเนอเรชันของคุณ แล้วคุณสามารถจัดการมันได้อย่างไรครับ
สำหรับ generation ของลีน่านะคะ การทดสอบที่เห็นได้ชัดที่สุดคือความอดทนค่ะ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมาไวและไปไว เราจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้น้อยมาก สิ่งที่เราขาดก็คือความอดทนในการที่จะทำตามความฝัน แต่ลีน่าไม่ค่ะ ลีน่ายังทำตามความฝันของลีน่าอยู่ทุกวันนี้และอดทนรอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม เอส ที หนึ่งศูนย์ รีน่าด้วยนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ เอ็ม เอส ที สองสาม สเปนเซอร์ ผู้รักเพิ่มนาม มันเดย์ หยิบซองได้เลยครับ บริการ ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ จากกรณีที่มีเหตุตกท่อที่พบบ่อยมากขึ้นในปัจจุบัน คุณคิดว่าปัญหาดังกล่าวควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรครับ
คำถามเป็นสิ่งที่กว้างมากครับ แล้วก็ it's, it's such a broad question, and I think um you know it, there's there's so many solutions in, in life, and uh, you know you can always change the things that you need to be changed, and of course um you know we all make mistakes, there's problem, but we just have to fix them, fix them. You know like there's so many solutions to things, and um, just keep moving forward, solve things, keep trying, and um, ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็ม เอส ที ยี่สิบสาม นะครับ สเปนเซอร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงท่านถัดไปครับ เอ็ม เอส ที สิบเอ็ด ครับ แตงกวา กษมา ซื่อตรง ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ คุณคิดเห็นอย่างไร เมื่อมีลัทธิประหลาดที่มีคำสอนและการสร้างความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นในปัจจุบันครับ เชิญครับ
It's all about the belief. People can choose what they want to believe. At the end of the day, it needs to come from their heart. And as we uh, believe in ourselves, and it's same thing as we, it's like the cults that people want to join, but it's all about in your heart. It's all about your happiness. And if they want to join, just join it. It's all about you. Thank you.
That's a great answer. ขอบคุณมากครับ เอ็ม เอส ที สิบเอ็ด นะครับ แตงกวานั่นเอง มาถึงฝั่งผู้ชายกันบ้างครับ เอ็ม เอส ที ยี่สิบสี่ ครับ โจ้ ชลวิศว์ วงศ์ศรีวอ ฝั่งผู้ชายครับ ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงกับคนในสังคมไทยและประชาคมโลก เชิญครับ
สิ่งที่ไม่อยากเห็นเกิดขึ้นทั้งในไทยและประชาคมโลกนะครับก็คือการที่เราใช้ชีวิตโดยไม่สนและไม่แคร์ว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร เราอยู่ในสังคมโลก เราอยู่ร่วมกันเราทำทุกอย่างร่วมกัน หากว่าเราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ เราต้องแคร์คนอื่นมากพอ เราถึงจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน as a unity as a whole ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ และนี่คือคำตอบของคุณโจ้นั่นเองครับ เอ็ม เอส ที ยี่สิบสี่ นะครับ That's a great answer. มาถึงฝั่งผู้หญิงอีกหนึ่งท่านครับ เอ็ม เอส ที สิบสอง ครับ บี รัชนีกรประเสริฐพรศักดิ์นะครับ เหลือเพียงสองคำถามเท่านั้นนะครับ คำถามของคุณครับ อะไรที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่คุณคิดว่าเป็นไปได้ และเพราะเหตุใดครับ
สำหรับบีนะคะ สิ่งที่คนอื่นคิดว่าบีทำไม่ได้ คือการที่จะที่บีจะมง Miss Supra Thailand ปีนี้ค่ะ แต่สำหรับบีบีคิดว่าบีมงได้ เพราะบีมีศักยภาพมากพอ และพอที่จะไปโปแลนด์ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านที่ตอบคำถามได้ดีมากครับ มาถึงฝั่งผู้ชายกันบ้างครับ เรียนเชิญ เอ็ม เอส ที ยี่สิบหก เติร์ดบุญคริตทรัพย์ประดิษฐ์ครับ เหลือเพียง สองคำถามเท่านั้นนะครับ ฟังให้ดีนะครับเติร์ด ถ้าชีวิตของคุณไม่มีกฎหรือขอบเขตอะไรเลย แล้วคุณสามารถทำอะไรก็ได้ เป็นเวลาหนึ่งวัน คุณจะทำอะไรครับ เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ผมเลือกที่จะอยากลองเป็นผู้หญิงดูครับ เพราะว่าในการที่เราเป็นผู้ชายนั้น มันเป็นกำแพงมากๆที่ว่าเราไม่เคยได้ลองอะไรหรือได้อยากทำอะไร หรือได้รับความรู้สึกอะไรที่มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นผมอยากลองเป็นผู้หญิงดูครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือคำตอบของคุณเติร์ด เอ็ม เอส ซี ยี่สิบหก ครับ มาถึงท่านสุดท้ายครับ เอ็ม เอส ซี สิบห้า แอนนา แอนนา คอร์วีโน เหลือคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ หายใจลึกๆนะครับ ฟังให้ดีครับ คุณจะยอมรับได้หรือไม่ หากทราบว่าผู้ชนะการประกวดในค่ำคืนนี้ เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงผู้อื่นมาก่อนครับ เชิญครับ
ค่ะแอนนาไม่ยอมรับค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของความเป็นคนนะคะ คือถ้าคุณจะมงหรือถ้าคุณจะได้ คุณไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับและนั่นคือคำตอบของแอนนา แอนนา คอร์วีโนนั่นเองครับ ยี่สิบแปด ฟิวเจอร์ปัทวีไวเมธาโชคนุกูลครับ ฟังให้ดีนะครับฟิวเจอร์ คำถามของคุณครับ ในอนาคตถ้าคุณได้เป็นพ่อคน พ่อแบบไหนที่คุณอยากจะเป็นในสายตาลูกของคุณครับ เชิญครับ
พ่อแบบนั้นก็คือพ่อที่สอนให้ลูกเป็นสุภาพบุรุษในการที่เคารพสิทธิ์ของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานหรือว่าสิทธิ์ใดๆก็ตาม เคารพในเพศว่าเพศนี้มีความหลากหลาย ดังนั้นแล้วผมอยากสอนให้ลูกเป็นสุภาพบุรุษที่เคารพทั้งเพศกฎหมาย และความเท่าเทียมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และนั่นคือคำตอบของฟิวเจอร์นั่นเองนะครับ